โอเค สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาทำคลิปบอกนะครับ มีน้องๆถามมานะครับว่าผมล้างรถเนี่ย มันมีจุดที่ล้างลำบากลำบากเนี่ย ผมทำยังไงนะครับ คือจุดที่มันล้างแล้วเนี่ย สมมุติว่าถ้าใครล้างไม่ละเอียดเนี่ย เวลาเราล้างรถแล้วเนี่ย ล้างรถเสร็จแล้ว เช็ดแห้งแล้ว เราจะยังเห็นคราบอยู่ นึกออกไหม ว่าเฮ้ยอ้าวตรงนี้กูล้างไม่เกลี้ยงนี่หว่านะครับ มันมีจุดอยู่ประมาณ 4-5 จุด เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับว่า มันต้องล้างแบบไหน ล้างยังไง ต้องใช้อะไรนะครับ ในการล้างมันถึงจะทำให้ เกลี้ยงนะครับ คืออย่างเวลาผมไปจอดติดไฟแดงหรืออะไรเงี้ย แล้วเห็นรถใหม่ๆเงาๆเนี่ย ผมจะมองดูว่า จุดนั้นอ่ะเขาล้างเกลี้ยงไหมนะครับ บางคนล้างรถใหม่เอี่ยมเลย แต่ว่ามันจะมีจุดที่เรียกว่าจุดซ่อนเร้นนะครับ ที่ถ้าเราสังเกตไปแล้วอะเราจะรู้ว่าเฮ้ยถ้าคนนี้รักรถหรือว่าล้างรถแบบละเอียดจริงๆอะมันจะไม่มีคราบนะครับ คราบอันแรกเลยนะครับ ไอ้พวกข้างใต้เนี่ยนะครับ เราจะใช้ฟองน้ำล้างนี่แหละ แต่บางคนถ้าเขาล้างไม่ละเอียดมันจะมีคราบให้เห็นนะครับ รวมถึงขอบยางนะครับ ขอบยางบางคนลงแว็กซี่เนี่ยแล้ววิ่งหรือลงแว็กหรือทายางดำก็แล้วแต่เนี่ย ฝุ่นมันจะเกาะนะครับ เกาะแล้วถ้าเราไม่ขัดอ่ะ มันก็จะพอกไปตามตัวหนังสือตรงขอบยางอ่ะ มันจะหนาขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เป็นคราบล้างไม่ออก แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือ บางโคนหลังข้างใต้เนี่ยนะครับ บางคันใหม่ๆจอดอยู่เนี่ย ไปไหนแล้วผมก็จะก้มไปดูนะว่าเขาล้างเกลี้ยงไหมนะครับ ที่ผมจะดูนะ แล้วก็พวกตามเนี่ย ตามปอกมือตามแฮนด์แล้วก็ตามร่องพวกเนี้ยนะครับ บางทีมันล้างไม่ได้นะครับ มันล้างไม่ใช่ไม่ล้างไม่ได้ ล้างแล้วมันไม่สะอาดนะครับ มันเป็นจุดที่ต้องละเอียดนะครับ ผมก็จะใช้นี่แหละไอ้ตัวแปรงนี่แหละนะครับ ขัด บางทีปอกแฮนด์ลองไปดูนะแฮนด์เดิมๆบางคนเนี่ยนะครับ เป็นแบบคราบขี้ไคลอ่ะคราบมือครับ เป็นฝุ่นเกาะตามร่องปอกแฮนด์นะครับ แล้วก็จุดที่ลำบากเพื่อนๆลำบากกันหลายคนเลยไม่ว่าจะเป็นชิวเดิมหรือชิวแต่งนะครับ ก็คือซอกชิวเนี่ยนะครับ นี่ล้างแบบนี้นะครับ เอาผ้าสอดเข้าไปนะครับ แล้วก็ลูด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 อย่างนี้นะครับ เมื่อก่อนผมใช้ไอ้แปรงล้างขวดนมของเด็กอะนะครับ แต่ทีนี้ พอใช้ไปนานๆแล้วฟองน้ำมันขาดนะครับ พอลูดบ่อยๆมันขาด ผมก็เลยหันมาใช้ผ้าแทนนะครับ คือผ้าไม่ต้องผืนใหญ่หรอกนะครับ เราชุบน้ำให้มันเปียกใช่ไหมเราก็สอดเข้าไป ทั้ง ชิวแต่งหรือว่าชิวเดิมนะครับทำแบบนี้ได้หมดนะครับ แล้วเราก็ถูมันก็จะเกลี้ยงแล้ว เพราะว่าบางคนลองสังเกตดิ คือล้างรถมาใหม่เอี่ยมเลยพอขี่ไป พอรถแห้งปุ๊บ ในชิวเนี่ยมีคราบนะครับ เพราะว่ามันล้างไม่เกลี้ยงนะครับ แล้วก็เนี่ยอย่างที่ผมบอกขอบล้อเนี่ย ถ้าใครที่ลงพวกยางดำนะครับ ตัวหนังสือตรงขอบยางเนี่ย มันจะอมฝุ่น แล้วมันก็จะเกาะตามขอบตัวหนังสือนะครับ เพราะฉะนั้นแปรงตัวเนี้ย คือสุดยอดอะนะมันคุ้มอะนะครับ แพ็คหนึ่งมันมี5อันที่ผมซื้อมานะก็แบ่งใช้ทีละ2อันนะครับเอาไว้ล้างพวกซอกชุดสีนะครับกับล้างพวกชุดที่มันเป็นเลอะๆอย่างเงี้ยนะครับอย่างใต้สวิงอาร์มใต้ท่อเราอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ช่วงที่เป็นบางท่อเห็นไหมบางท่อแล้วก็โช้คเงี้ยนะครับบางคนล้างรถมาแต่ว่า ยังมีคราบเขาเรียกว่าคราบขี้ดินเกาะตามโช้คผมจะเน้นที่โช้คสำหรับคนที่เปลี่ยนโช้คนะเป็น YSS หรือเป็นยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่หน้าฝนแบบเนี้ย เน้นไปที่โช้คเลยนะครับแกนโช้คนะครับเพราะว่า มันจะทำให้เรารั่วนะครับให้โช้คเรารั่วได้ถ้าเราล้างไม่เกลี้ยงนะครับแล้วเราใช้ไปพอขี้ดินมันเกาะผมเคยบอกบ่อยมากนะครับเวลามันเกาะที่แกนโช้คแล้วพอโช้คเรายุบเนี่ย ขี้ดินมันก็ไปรูดกับไอ้ซีลยางมันทำให้เป็นสาเหตุหนึ่งสาเหตุหลักๆเลยที่ทำให้โช้ครั่วนะครับ รวมถึงคอท่อไม่ว่าจะเป็นคอท่อเดิมยิ่งคอท่อเดิมยิ่งต้องแบบล้างให้ดีอ่ะไม่งั้นมันจะขึ้นสนิมไวมากหน้าฝนแบบเนี้ยนะครับบางคนอาทิตย์เดียวนี่คอท่อไปแล้วสนิมกินแล้วนะครับรวมถึงตรงช่วงจานดิสเบรกนะครับแต่จานดิสเบรกมันขึ้นอยู่แล้วแหละนะครับเพราะว่ามันเป็นฝุ่นจากเบรกมาเกาะแต่มันจะออกง่ายแต่คอท่อเนี่ยออกยากนะครับรวม